สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพลอยอีกครั้งนะคะในรายการเมืองไทยดีๆค่ะวันนี้พลอยได้มาอยู่ที่ข่วงพระเจ้าล้านนา หลายๆคนก็คงจะยังไม่รู้จักนะคะสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรพลอยได้นัดกับท่านอาจารย์วารินบัววิรัตเลิศไว้ค่ะตามพลอยไปพบกับท่านด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์วารินบัววิรัตเลิศนะคะวันนี้นะคะพลอยก็มาตามหาที่มาของคำว่าข่วงพระเจ้าล้านนากับท่านอาจารย์วาริน
ครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
ข่วงพระเจ้าล้านนาเนี่ยค่ะมีที่มายังไงบ้างคะ
อ๋อ เดิมทีเหตุการณ์เมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงปู่ได้เปิดนิมิตให้เห็นว่าจะเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปจนถึง ต้นต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายของบ้านเมือง กลุ่มคน ที่เคยเป็นอริของแผ่นดิน จะมาสร้างความวุ่นวาย จะเกิด เป็นกลียุคของบ้านเมืองในสมัยนี้ จึงให้ผมสร้างองค์พระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา
อืม
เรียกว่าองค์พุทธรูปปราบมารที่สร้างขึ้นมาหน้าตัก เก้าสิบเก้า นิ้ว โดยผู้นำเหล่าทัพต่างๆก็มาร่วมกันสร้าง
ค่ะ
เพราะว่าตามนิมิตท่านบอกว่าต้องให้ผู้ที่ทรงบารมีผู้ที่มีหน้าที่มาร่วมกันสร้างเพื่อคลายกรรมของบ้านเมือง เสร็จแล้วท่านก็เปิดนิมิตอีกว่าพระองค์นี้จะต้องอยู่กลางแจ้งเพื่อเป็นการแผ่บารมีดูแล บ้านเมืองของเรานะครับ จนกระทั่งพระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นสำเร็จเมื่อเดือน มกราคม หลวงปู่ก็บอกว่าให้รีบไปหาสถานที่ เพราะว่าในภาพนิมิตที่เปิดขึ้นเนี่ยด้านหลังเป็นขุนเขา เราก็พยายามหาที่ต่างๆ จนกระทั่งมาเจอที่ผืนแปลงนี้นะครับ เป็นที่ว่างเปล่า เป็นสถานที่คนมาออกกำลังกาย ก็เลยไปเช็คดูว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของใคร ทราบว่าเป็นที่ของกองทัพภาคที่สาม ตอนนั้นก็เลยติดต่อไปยังท่านแม่ทัพ คือพลเอกสำเริงศิวาดำรง ตอนนั้นท่านดำรงเป็นแม่ทัพอยู่นะครับ ท่านก็อนุญาตนะครับ
อืม
เราก็หลังจากนั้นในช่วง วันที่หกเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
เราก็มาเริ่มสร้างตรงนี้นะครับ สร้างเป็นแท่นพิธีตรงนี้
ค่ะ
นะครับ ภายในช่วงระยะเวลาเกือบสองเดือนแท่นตรงนี้เสร็จนะครับ สำเร็จตรงนี้ขึ้นมา เราก็ อัญเชิญองค์พระพุทธรูปขึ้นมาประทับเป็นพระประธานที่บริเวณแห่งนี้ แล้วหลวงปู่ก็ดำริว่า บริเวณตรงนี้เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมที่จะแผ่บารมี ให้กับทางผืนแผ่นดินเป็นการคลายกรรมของบ้านเมืองในระดับหนึ่งขณะที่ที่สร้างองค์พระพุทธรูป
ค่ะ
ตรงนี้ประทับเหตุการณ์ในตอนนั้นถ้าจำได้นะลองลองไปฟื้นดู ในช่วง หลังเมษาเกิดความยุ่งความวุ่นวายของชาติบ้านเมือง
อืมค่ะ
ก็จะเริ่มทวีขึ้นทวีขึ้น ท่านก็เลยดำริว่า ไม่ได้ละ องค์พระพุทธรูปอย่างเดียวเนี่ย จะคลายกรรมทั้งหมดไม่ได้ต้องสร้างเป็นสถานที่เพื่อให้เกิดบารมีบุญเนี่ยขึ้นมาช่วยกันรองรับจากองค์พระพุทธรูปองค์เดียวเนี่ยกลายเป็นศาลาบาทที่เราจะกำลังจะไปดูนะครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์คะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าทางด้านในศาลาบาทพอเห็นด้านข้างเนี้ยค่ะมีแผ่นป้ายอะไรคะ
อ๋อนี่เป็นแผ่นป้ายประวัติทศชาติฮะ
ทศชาติก็คือ
ขององค์พระพุทธเจ้านะฮะทศชาติของพุทธเจ้า
ก็เริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่พระเตมีเป็นสิบชาตินะครับสิบชาติก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในศาลาบาทนี้นะคะก็จะมีเป็นพระพุทธรูปของ พระพุทธเจ้าที่เป็นพระประจำวัน
ใช่ครับ ประจำวันทั้งหมดมีอยู่เก้าปางนะครับเริ่มจากปางแรกก็คือปางถวายเนตรคือ
ค่ะ
ประจำวันอาทิตย์นะครับเป็นปางยืนนะครับแล้วก็ปางที่สองเป็นปางห้ามญาติประจำวันจันทร์นี่ปางไสยญาติประจำวันอังคารนะครับคือปางนอน
ค่ะ พระนอน
พระนอนนะครับพระนอนประจำวันอังคาร แล้วก็อุ้มบาตร พระประจำวันพุธส่วนวันพุธกลางคืนที่เรียกว่าปางป่าเลไลส่วนพระฤหัสบดีก็เป็นปางสมาธิให้พระฤหัสบดีกลางคืนนะครับเรียกว่าวันเกตนะครับอันนี้ประจำอยู่กลางคืนนะครับก็หลังจากหกโมงเย็น
ค่ะ
ครับต่อไปเป็นปางลำพึงวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์
วันเสาร์
นะครับวันเสาร์ปางนาคปกในลำดับขั้นแรกก็พระพุทธรูปปางพิชิตมารแล้วก็สารบาทตอนแรกท่านให้สร้างเพียงแค่นี้แต่เหตุการณ์ของบ้านเมืองมันค่อยๆลุกลามทวีคูณขึ้นท่านบอกไม่ได้ละถ้างั้นมีทางเดียวก็คือต้องสร้างมหาเจดีย์ล้านนาพุทธมณฑลล้านนาที่เราจะไปดูกันตอนนี้นะฮะครับผม เจดีย์สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ค่ะ
กว้าง สิบ เมตร ยาว สิบ เมตร สูง ยี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้า เมตรนะครับ เป็นรูปทรงแบบล้านนาประยุกต์
ตรงส่วนนี้นะคะ ภายด้านในก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง
เราย่อย่อมานะครับ เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดนี่คือเป็นรอยพุทธบาทนะฮะ
ใช้เวลานานไหมคะในการสร้าง
ในการสร้าง องค์เจดีย์กับรอยพุทธบาทนี้ อยู่ในหกเดือนพอหลังจากการการสร้างตรงนั้นนะครับท่านก็บอกว่าในแต่ละมุมนี้ให้มีพระพุทธรูป บรรจุ ในเก้าปางเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ด้านด้านนอกด้านข้างก็จะเป็นเจดีย์ประจำปีของผู้คน ที่มีหน้าที่มาร่วมกันสร้างเพื่ออาศัยอานิสงส์ผลบุญตรงนี้ผ่อนคลายกรรมของบ้านเมืองในการสร้าง ของพระเจ้าล้านนา
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ ยากที่สุดเพราะท่านได้กำหนด เหตุการณ์หรือปัจจัยต่างๆในการสร้างแบบว่าอยู่ในขอบเขตอย่างเช่นปัจจัยต้องเป็นปัจจัยที่บริสุทธิ์ปัจจัยต้องเป็นของตัวเองและผู้ที่ศรัทธา นะ
อืม
ห้ามเอาปัจจัยงบประมาณของแผ่นดินหรือปัจจัยของนักการเมืองบางคนที่โกงกินชาติบ้านเมืองหรือเงินทุจริตไม่เอาเพราะในการคลายกรรมของบ้านเมืองหนึ่งคลายกรรมแผ่นดินเนี่ยต้องเป็นปัจจัยอันบริสุทธิ์เพื่อที่จะเป็นพลังบุญ เพื่อคลายกรรมของบ้านเมืองที่แท้จริงด้านหน้าก็จะเป็น องค์พญานาคก็องค์พญานาคก็จะดูแลเหมือนกับว่า จะมาคุ้มครองบริเวณทั้งหมดของพุทธมณฑลล้านนานี้ในการพ่นน้ำเป็นการคลายคลายกรรมหรือความร้อนแรงของแผ่นดินเราสังเกตดูพอที่สร้างเจดีย์เสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนต้นปี
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเหตุการณ์มันจะเกิดการเผาบ้านเผาเมืองเป็นกรียุค อริราชศัตรู มา เป็นใหญ่ในบ้านเมืองนี้แล้วก็จะสร้างกรรมให้กับบ้านเมืองนี้
ค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆมันก็บังเกิดตามภาพนิมิต ท่านเลยให้สร้างองค์มรรคแปดองค์สังเวชนียสถานคือสถานที่ประสูตินะครับ
ตรัสรู้แล้วก็
ตรัสรู้ปฐมเทศนา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ปรินิพพาน
ปรินิพพาน
ใช่ครับเดี๋ยวที่เรากำลังจะไปดูกันนี้
นิมิตต่อมาที่อาจารย์เห็นนะคะ อาจารย์ได้บอกไว้ว่า ก็คือศาลาประสูติของพระพุทธเจ้านั่นเองที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมา
ครับ ใช่ครับสร้างเจดีย์เสร็จท่านก็บอกว่าโอ้ไม่ได้ละอานิสงส์ไม่เพียงพอในการที่จะคลายกรรมที่จะเกิดขึ้นในของบ้านเมืองและแผ่นดินให้สร้างศาลาประสูติขึ้นมาของเรานี่เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะในการที่เราจะคลายกรรมต่างๆไม่ใช่ทั้งหมด นะครับพอเราสร้างขึ้นมาปุ๊บเหตุการณ์ต่างๆก็ตามมานะครับถ้าเราไม่มีการสร้างผมบอกเลยว่ามันจะรุนแรงยิ่งกว่าที่เห็นนะครับหลังจากที่สร้างศาลาประสูติเสร็จแล้วก็มาเป็นศาลาตรัสรู้นะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นต้นโพนะฮะแล้วก็จะมีลำน้ำล้อมรอบนะเป็นภาพนิมิตที่หลวงปู่ท่านเปิดออกมาพอเปิดออกมาผมก็บอกกับอาจารย์จุลจุลัยพรนะฮะบอกว่าเนี่ยเป็นรูปลักษณะนี้อาจารย์จุลัยพรก็เลย ร่างเขียนแบบขึ้นมาครับก็ตรงกับตามนิมิตที่เห็น จากสถานที่นี้นะครับก็จะไปที่แสดงธรรมนะเป็นครั้งแรกที่พุทธองค์ท่านแสดงธรรม นี่ก็คือสถานที่แสดงธรรมครั้งแรกนะครับแสดงธรรมจักรให้กับองค์พระปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ บริเวณนี้เราก็ยังทำบริเวณทั้งหมดเนี่ยจะทำเป็นเหมือนป่าอิสิรัตนมฤคทายวันนะฮะทั้งหมดเลยนี่ปาง ลำพึงนะครับ
นี่ก็คือจำลองป่าอิสิมฤคทายวันที่อยู่ในประเทศอินเดีย
มาไว้ ใช่ครับมาไว้ที่นี่เลย
มาไว้ที่นี่
นะครับ อันนี้คือพุทธรูปปางปรินิพพาน
เนี่ยคือสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่ได้มา
ใช่
โปรด แก่ปวง
มาใช่มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
ที่มาดูแลสัตว์โลกในยุคของของพระองค์ท่านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้มีการสร้างศาลาอีกสองศาลาด้านหลัง
ค่ะ
แล้วก็ผมขอบริเวณเพิ่มอีกสิบไร่คือด้านทางทิศเหนือนะฮะที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็สร้างเป็น เรือนผญาปัญญาเป็นเรือนสำหรับการเรียนรู้
อืม
ให้วัดบ้านโรงเรียนชุมชน อยู่ในบริเวณพุทธมณฑลทั้งหมดโคกระบือที่เราเห็นนี้นะครับ เราไถ่มาจาก โรงฆ่าสัตว์ที่เขากำลังจะมีการฆ่านะครับนำมาเลี้ยงที่นี่เพื่อเป็นการศึกษาในชีวิตของเขาอีกทั้ง เพื่อเป็นอานิสงส์ให้กับ คนในบ้านเมืองต้นสาระนี้ของท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะผู้บัญชาการทหารบกตอนที่ท่านมารับมอบผืนพื้นที่แห่งนี้นะครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเพราะ ที่ผืนนี้เป็นที่ของกองทัพบก นะแต่กองทัพบกอนุญาตให้ผมเป็นผู้สร้างพอสร้างเสร็จผมก็มอบให้กับกองทัพบก
อืม
แต่ขณะเดียวกันกองทัพบกก็มอบหมายให้ผมเนี่ย ตั้งมูลนิธิขึ้นมา ดูแลผมก็เลยจัดคนเข้ามาช่วยกันดูแล นะครับอย่างสภาพที่เห็นกันนี้ส่วนกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับนั่นจะเป็นการเปิดข่วงนะเป็นกิจกรรมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวการศึกษาเรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมศิลปะวัฒนธรรม
อืม ค่ะ อืม
ของผืนแผ่นดินนี้นะครับอีกทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
กับที่จะเกิดขึ้นที่นี่ก็บริเวณทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ทรายดินทุกเม็ดทรายทุกเม็ดเรานำเข้ามาสร้างดินถมเนี่ยเป็นพันๆลำกับ้ที่นี่นะกว่าจะได้เป็นบริเวณแบบนี้เพราะอย่างที่ภาพที่เห็นในครั้งแรกที่
โอ
เห็นครั้งแรกนะฮะเป็นที่ราบเฉยๆ อันนี้เราก็ต้องขุดขึ้นมานะครับสาศาลา ต่างๆตลอดจนถึงสระน้ำต่างๆนะแล้วหลังจากตอนที่มอบนะครับ
ค่ะ
ตอนที่มอบให้ กับกองทัพบกเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับท่านก็บอกว่า อีกหนึ่งปีหนึ่งเดือน บ้านเมืองจะเริ่มกลับมา อักษรปอปา ที่กล่าวถึงแต่เบื้องต้นจะปรากฏ และก็จะมารวบรวมกลุ่มสีเป็นสีเดียวกัน บ้านเมืองจะเข้าสู่ยุคศิวิไลซึ่งตรงนี้ผมก็ได้เรียนให้ท่านได้รับทราบแต่ท่านยิ้มนะ บอกเนี้ยก็ก็มีท่านคนเดียว แล้วก็ท่านก็ต้องเป็นนายกผมก็บอกเลย ท่านบอก คือท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านก็ศึกษาทุกๆศาสตร์ นะครับท่านบอกเอ๊ะไม่ได้มันต้องทุกอย่างเป็นนายกได้หรือไรเนี่ยต้องมาตามระบอบครรลองประชาธิปไตย
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งแล้วคนเลือกตั้งต่างๆเนี่ย ก็จะต้องมีการจัดสรร สรรหานายกมาปกครองชาติบ้านเมืองนะท่านท่านก็ยังพูดกับผมแบบนี้นะฮะ คนเราเมื่อมีมรรคแปดนะถือศีลห้าก็จะรู้จักหิริโอตตัปปะคือความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปก็จะพฤติประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมนะไม่สร้างกรรมสร้างเวรให้ตัวตนตลอดจนถึงผู้อื่น
ค่ะ
บ้าชาติบ้านเมืองในสังคมก็จะอยู่ด้วยความสงบสุขนะครับเพราะทุกคนมีศีลธรรมประจำตนนะครับอันนี้เป็น เป็นมรรคแปดที่พุทธองค์ท่านตรัสนะครับส่วนด้านนี้หน้านี้เป็นตุงตุงก็คือธง นะครับอันนี้เรียกว่าตุงตุงกระด้าง เป็นศิลปะของทางเหนือนะครับเป็นนักษัตรทั้งสิบสองตั้งแต่ชวดฉลูขานเถาะจนกระทั่งถึงปีกุล โบราณเขาบอกว่าผู้ใดนำตุงเนี่ย ไปถวายวัด นะครับ ผู้นั้นก็จะได้ขึ้นสวรรค์เพราะจะเกาะชายตุงหรือชายธงเนี่ยขึ้นสู่สวรรค์นะครับนี่เป็นความเชื่อนะฮะเป็นความเชื่อ
อาจารย์จะพาพลอยไปชมที่
ศาลากลางน้ำฮะหรือศาลาพระเจ้าทันใจที่สร้างขึ้นมานะครับสำหรับในการที่ในวันธรรมสวนะที่เราจะนิมนต์องค์พระ อริยะมาแสดงธรรมก็จะเชิญ พุทธบริษัทได้มาฟังธรรมกันอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่ง ที่หลวงปู่ได้เปิดนิมิตบอกว่าต้องมีนะ นะต้องมี เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นเหมือนสระบกครณีนะครับ สำหรับ อันคนที่มาบูชาแล้วก็บางคนก็จะมาปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นะครับก็จะมีการปล่อยปลาบริเวณนี้ นี่เป็นศาลาพระเจ้าทันใจนะครับศาลาพระเจ้าทันใจนี้ สร้างขึ้นแค่เจ็ดวันหล่อเทแล้วก็การตกแต่งนะครับส่วนที่เห็นนี่เป็นหน้าต่างนะหน้าต่างในสมัยโบราณของทางเหนือ
จริงเหรอ
ที่เราเรียกกันว่าเขาเรียกว่าฝาไหลนะฮะเนี่ยเวลาขยับปิด
อ๋อ
นะฮะ
ถ้าปิดเราก็
ฝา อ่า ฮะ
มองไม่รู้เลยว่าหน้าต่างเปิดหรือว่าปิดแต่ว่าก็ยังจะ
ใช่ครับ
ลมสามารถเข้ามาได้
ก็ก็มีลมถ่ายเทได้นะเป็นภูมิปัญญาของอันชาวบ้านในสมัยก่อนนะเห็นไหมฮะครับนี่นี่ก็เปิดลมก็จะเข้ามา อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป นะครับปางประทานพรนะครับ ตอนนั้นที่สร้างขึ้นมา หลวงปู่บอกว่าเออภายในเจ็ดวันให้เสร็จนะให้เป็นปางประทานพรแล้วก็หลายๆท่านหลังจากที่เรานำมาประดิษฐานตรงนี้แล้วนะครับ ประดิษฐานตรงนี้แล้ว คนที่มาขอพรกับ พระพุทธรูปองค์นี้
ค่ะ
มักจะสำเร็จ นะครับมักจะสำเร็จ
อืม
แล้วกลับไป หลายๆท่านพอสำเร็จก็จะมาถวายสิ่งที่ตัวเองตั้งจิตในการที่ ถวายกับท่านนะครับก็จะมาถวายนี้ทุกๆครั้งไป ก็ด้านข้างนี้ถ้าออกไปก็จะเห็นสระโบกขรณีอันนี้ก็เป็นภาพที่เปิดออกมาเป็นนิมิตนะฮะส่วนต้นไม้นี้ก็ต้นไม้ในพุทธศาสนาทั้งหมดเลย
อื
นะครับ
ม
ที่เราไปคัดคัดมานะครับคัดจากไอในพุทธประวัติ นะครับเราก็ ไปหามาก็อย่างที่บอกทรายทุกเม็ดดินต้นไม้ทุกต้น นะครับแล้วก็อาคารต่างๆศาสนาต่างๆเราเป็นคนที่สร้างขึ้นมาจากพื้นที่ไม่มีอะไรเลย นะครับ
อืม นี่ก็คือเรือนพญาปัญญาบูชาพระเจ้าล้านนา
อ๋อเงินพยาปัญญาปู่จาพระเจ้าล้านนา
อืม
ปูจาศาสนาตัวยหอยภูมิปัญญารักษาป่าเวณีหมู่เฮาก็คือเรือนสำหรับในการมาร่ำเรียนนะ
ค่ะ
ของ ข่วงพระเจ้าล้านนาปูจาศาสนาคือบูชาพุทธศาสนาตัวยหอยภูมิปัญญาก็คือติดตามภูมิปัญญารักษาป่าเวณีหมู่เฮาก็คือรักษาซึ่งประเพณีศิลปวัฒนธรรมของเราทางภาคเหนือนะครับซึ่งเราก็จะมีการเรียนรู้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราสังเกตดูตามเรือนห้องต่างๆนะ
ค่ะ
ประมาณแปดห้องนี้นะจะมีข้างบน เห็นเห็นเห็นด้านด้านด้านบนไหมอันนี้เรียกว่าเป็นแท่นบูชาครู
อืมก็เหมือนหิ้งพระ
หิ้งพระแต่นี่เรียกว่าแท่นบูชาครูก็จะเป็นแท่นแบบนี้นะครับ ที่ที่ที่เราสร้างแต่ละห้องแต่ละห้องก็จะโล่งหากันให้คนที่มาเที่ยวชมเนี่ยก็จะเห็นในการร่ำเรียนศึกษาอันนี้ก็เป็นทุ่งนา
อนาคตตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราจะสร้างขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีการสร้างอาคาร บ้านเรือนต่างๆก็ให้คนพื้นที่เข้ามาอยู่อาศัยที่มีความรู้ในการ
อืม
ให้ถ่ายทอดความรู้ในวิชาการต่างๆทางด้านเหนือเนี่ยนะนะครับให้มาฝึกสอนไอ้ให้มาสอนแล้วก็ให้ทางทหารของมณฑลสามสิบสามภาคเหนือทั้งหมดมาเรียนรู้เพื่อเป็นวิชาติดตัวเมื่อปลดประจำการไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็ยังประสานกับสิบมหาลัยทางภาคเหนือ
ค่ะ
ให้ทุกคนนำนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้บริเวณที่นี้ด้วยตรงนี้เรานอกจากให้การเรียนรู้ให้ความรู้ ให้อาชีพเราก็ยังมีทุนให้
อื
นะครับ
ม
เป็นการช่วยเหลือนะครับ
เรียกได้ว่าสามสิบไร่ตรงนี้นะคะมาได้ทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็เรียนรู้ภูมิปัญญาวิถีชีวิตชาวบ้านอีก
ครับผม ใช่ครับ อันนี้เราจำลองมาเป็นลักษณะศาลาในการปฏิบัติธรรมของคนสมัยโบราณก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ นะครับเป็นรูปแบบแบบนี้ครับแล้วก็มันก็จะโล่งๆก็จะมีพระอริยะมา มาสอนนะครับมาเทศให้ความรู้จะสังเกตเห็นมีสายสิญจน์พันอยู่ข้างบนอันนี้เป็นเวลามีงานบุญมีการพิธีสืบชะตาต่างๆก็จะทุกคนก็จะดึงสายสิญจน์ลงมานะครับมาโยงกับศีรษะรับเอา สิ่งที่เป็นมงคลนะครับให้กับ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ขึ้นมาบนนี้นะคะก็ยังจะมองเห็นวิวของดอยสุเทพอีกด้วย
ใช่ครับ
อืม
ด้านหลังเป็นฉากของพระธาตุดอยสุเทพนะครับตามนิมิตทุกอย่างที่หลวงปู่ท่านได้ เปิดให้ผมได้เห็นนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรือน
อ๋อ
ความเป็นอยู่ของคนสมัยโบราณนะครับพอขึ้นมาก็จะมีโอ่งน้ำสำหรับล้างเท้าขึ้นเรือน
อืม
นะครับอันนี้เป็นแบบโบราณเลย
เนี่ยคือบ้านจำลองในสมัยโบราณที่เราได้มา
ครับ ครับนอกจากเรามาเรียนรู้แล้วเราก็จะมารู้ถึงว่าความเป็นอยู่ของคนสมัยโบราณเขาอยู่กันยังไงอันนี้เป็นเรือนที่ว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีฐานะพอสมควร
เพราะว่าเรือนใหญ่
นะครับ ถึงถึงว่าเป็นเรือนเรือนที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ ก็มีความเป็นอยู่แบบพอเพียงในสมัยโบราณนะครับคนโบราณเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ นะครับก็หลังจากตัวเรือนแล้วก็จะต่อไปถึงเรียกว่ายุงข้าวหรือหลองข้าว
อืม
หลองข้าวก็คือยุงข้าวหลหลองหมายถึงว่าที่อยู่นะที่เก็บเก็บ
ผลผลิตทางการเกษตร
ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
อืม
หลองข้าวอันนี้ก็จะเก็บข้าวนะครับ แล้วก็ความสูงของหลองข้าวเนี่ย จะพอพอดีกับระดับเกวียน
อืม
เกวียนเวลาเกวียนเข้ามาจอดอยู่ข้างล่างเนี่ย คนก็จะอยู่บนหลังหลังเกวียนนะฮะยกข้าวขึ้นมา ฮะ
อ๋อ
ระดับความสูงจะพอๆกับเกวียนเลยนะฮะตรงนี้ ครับคนสมัยโบราณเขาว่ายกขึ้นนะก็เป็นภูมิปัญญา
ใช่
นะครับ ไม่ไม่ต้องเสียเวลาละขนขนข้าวเข้ายุ้ง นะขนข้าวเข้ายุ้ง
วันนี้นะคะพลอยก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์วารินบัววิรัตเลิศมากเลยนะคะที่พาพลอยเที่ยวชมพื้นที่สามสิบไร่ของข่วงพระเจ้าล้านนาในวันนี้อาจารย์วารินอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
สถานที่ แห่งนี้นะครับข่วงพระเจ้าล้านนาแห่งนี้สร้างขึ้นจากหยาดหยดแรงกายปัจจัยอันบริสุทธิ์ของคนในชาติบ้านเมืองร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการคลายกรรมให้กับแผ่นดินที่เคยเป็นอยู่จนกระทั่งถึงวันนี้บ้านเมืองเราสู่ยุคศิวิไลแล้วสถานที่แห่งนี้จะคงอยู่กับผืนแผ่นดินแห่งนี้สืบต่อไป อยากจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและประชาชนทุกๆคนเข้ามาเยี่ยมชมเพราะเป็นสถานที่แห่งเดียวที่จะมีบ้านวัดโรงเรียนชุมชน มารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อเป็นสถานที่ในการศึกษาเรียนรู้ และก็เป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมะ ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ นะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
อืมแล้ววันนี้นะคะรายการเมืองไทยดีๆก็ได้หมดเวลาลงแล้วพลอยแล้วก็ท่านอาจารย์วารินก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ